สวัสดีค่ะ เช้านี้หนาวมาก หนาวจริงๆนะคะที่โคราช อุณหภูมิประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศานะคะ วันนี้นะคะพี่หนิง จะมาพาทำ อ่า กาแฟร้อนยามเช้าให้ดื่มกันนะคะ คลายหนาวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ นะคะ เริ่มต้นด้วย น้ำตาลนะคะ เราวันนี้เราจะใช้สูตร สอง สอง หนึ่ง นะคะ น้ำตาล สอง Coffee Mate สอง นะคะ แล้วก็วันนี้กาแฟเราจะใช้ของบอนอโรมานะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่ง นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำร้อนก่อน น้ำร้อนนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ อืม กลิ่นอาย กล้องเห็นไหมเอ่ยนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ ของเรานะคะ จำไว้เลยนะคะ สอง สอง หนึ่ง นะคะ น้ำตาล สอง Coffee Mate สอง กาแฟ หนึ่ง นะคะ แล้วก็น้ำร้อนอีก หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ แค่นี้ท่านก็ ของพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะเสิร์ฟกับ วันนี้เราก็จะเสิร์ฟกับ โอริโอนะคะ ร้อนๆนะคะ ชุดนี้เหมาะกับอากาศยามเช้ามากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ